จริงไม่เบาเชียร์เอเชียพอสลุคนี้ให้กี่คะแนนดี สวยขนาดนี้กดคะแนนดีไหม เปลี่ยนไปในสไตล์แต่งหน้าใหม่ สวยคมชัดเท่ไม่เบาสำหรับนางเอกสาวเชียร์ พิชญาภรณ์งานนี้ ซึ่งชาวเน็ตแห่ชมแซวออร่าพุ่งมากๆสมัยเป็นเพราะระราตึกดากีว่าเจ้าตัว เจ้าสาวจับว่าเลยเปล่าที่ประกายเล่นพุ่งขนาดนี้ ว่าแต่ในสายตา ในสายตาคุณเชียร์คุณเชียร์ลุคใหม่ สวยพุ่งขนาดนี้ให้กี่คะแนนดี